สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะก็เป็นคลิปทำนายดวงความรักนะคะของชาวราศีเมษ ลัคนาเมษนะคะ ประจำช่วงวันที่ 16 ถึง 31 มกราคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตกนะคะ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ และการทำนายดวงเป็นการทำนายโดยรวมไม่ได้ระบุเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะ ชาวราศีเมษ ลัคนาเมษ The High Priestess 9ไม้เท้านะคะ 4ไม้เท้า The Hangman 7ดาบ The Lovers นะคะ 2ดาบ The Magician ค่ะ ไพ่ที่ขึ้นมานะคะ ยังไม่เห็นไพ่ธาตุขึ้นมาเนาะ จากที่ดูอะค่ะ มันมีในเรื่องของทางเลือกนะคะ ตัวเลือกเนาะ เพราะว่า บางคนในที่นี้ค่ะ คือจริงๆแล้วอะคุณนะมีเซนส์นะคะ ช่วงนี้นะ คุณมีเซนส์มีความรู้สึกในเรื่องของคู่รักของคุณนะคะ ในเรื่องของความรักคู่รักของคุณว่าเอ้ยมันเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย เพราะว่าตัวคุณเองเนี่ย ก็แอบสืบนะคะ แอบส่อง แอบดู แอบมองเขาอยู่นะคะ แอบส่อง Facebook ของเขา ส่องโซเชียลของเขาต่างๆเนาะ แล้วคุณก็ มันก็เลยทำให้เหมือนเป็นแบบ เอามา จับ แบบว่าอย่างเช่น คุณไปส่องเจออย่างหนึ่งมาแล้วเงี้ย แล้วคุณก็เลยแบบ จับต้นชนปลาย แล้วก็ใช้เซนส์ความรู้สึกของคุณเนี่ยมาประกอบด้วยเนาะ ในที่นี้เนี่ย เรื่องของเซนส์ เรื่องของสิ่งที่คุณไปส่องมาเนี่ยค่ะ มันทำให้ เกิดปัญหาบางอย่างนะคะ ในใจของคุณนะคะ มีกำแพงเกิดขึ้นนะคะ ระหว่างคุณและคนรัก หรือคนที่คุณกำลังคุยด้วยก็ตามนะคะ เพราะอันนี้มันเป็น ดวงทั่วไปนะคะ ช่วง 16 ถึง 31 มกราคมเนาะ มันมีกำแพงเกิดขึ้นนะคะ ในความรู้สึกของคุณ หรือเป็นการบล็อกกัน หรือเป็นการปิดกั้นทางการสื่อสารนะคะ มีการ ปิดกั้นกันนะคะ ทั้งความน้อยใจต่างๆ แต่คุณเนี่ย ก็ยังจมอยู่กับความรู้สึกตรงนี้นะคะ ความรู้สึกของกำแพง ความรู้สึกของการปิดกั้นต่างๆ ปิดกั้นความน้อยใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณยังจมกับความรู้สึกเหล่านั้นอยู่นะคะ ถึงแม้ว่า บางคนนะคะในที่นี้เนี่ย ก็มีความสัมพันธ์ที่ ก็มีความมั่นคงอยู่นะคะมีความมั่นคงแต่ว่าใจดันไปส่อง แล้วก็ไปแบบ รู้สึกนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยก็กลายเป็นว่ารู้สึกทุกข์ไปเองเนาะถึงแม้ว่าความสัมพันธ์เนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะมีความโรแมนติกนะคะมีความโรแมนติกแล้วก็มีความมั่นคงพอสมควรนะคะ แต่จะบอกว่าในที่นี้บางคน นะคะ มีตัวเลือกเพิ่มเข้ามาค่ะซึ่งตัวเลือกนั้นก็มีโอกาสที่จะเป็นคนเก่า นะคะที่จะวนกลับมา ความรักสวีทกับคนปัจจุบันนะคะและบางคน ก็ยังไปส่องคนเก่านะคะไปส่องคนเก่าถึงแม้ว่ามันจะมีกำแพงบางอย่างเกิดขึ้นไม่ได้คุยกันแต่ ในช่วง 16-31 เนี่ยมีโอกาสที่จะได้มีการสื่อสารติดต่อสื่อสารกับคนเก่านะคะ เนาะซึ่งบางคนในที่นี้ที่มีคู่อยู่แล้วก็อาจจะมีการแบบหวั่นไหวนิดนึงนะคะ ไพ่ของตัวเลือกเนาะแล้วก็ไพ่ของทางเลือก ซึ่งเป็นคนปัจจุบันนะคะกับคนเก่าหรือคนใหม่ที่จะเข้ามานะคะกับคนเก่าที่คุณยังมีความรู้สึกต่อเขาอยู่นะคะมีโอกาสที่จะเป็นไปได้นั่นเองนะคะ ไปแอบส่องเขาไปแอบดูเขาก็ อย่าคิดเยอะละกันนะคะอย่าคิดเยอะเกินไปเพราะว่าจริงๆแล้วคนมีคู่เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีความมั่นคงแหละนะคะมีความมั่นคงอยู่ เนาะแต่ว่าจะกลายเป็นว่าการไปส่องแล้วคิดมากเนี่ยมันจะกลายเป็นการสร้างกำแพงนะคะให้กับตัวคุณเองเนาะเพราะความสัมพันธ์เนี่ยก็ มันก็มีความโรแมนติกมีความหวานให้แก่กันติดที่ว่ามันอาจจะมีตัวเลือกนะคะที่เพิ่มเข้ามาในความสัมพันธ์อย่างเช่นคนเก่าที่ จะได้ยินข่าวคราวของเขานะคะ และทำให้คุณ ไขว้เขวนิดหน่อยนั่นเองนะคะแต่ก็มีโอกาสที่จะได้สื่อสารกับคนเก่าเช่นกัน นะคะโอเคเรามาดูในฝั่งของคน รักของคุณนะว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะสถานการณ์ชีวิตความรัก ความรู้สึกของเขานะคะมีความรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนั่นเอง The Hermit นะคะ Chariot ค่ะ สามถ้วยนะคะ ห้าไม้เท้า The Hierophant ค่ะ Ace of Cups นะคะ Wheel of Fortune ในฝั่งของเขานะ ค่อนข้างชัดเจนสำหรับคนที่เป็นชาวต่างชาตินะคะ สำหรับคนที่เป็นชาวต่างชาติจะบอกว่าช่วงนี้คุณจะเห็นว่าเขาค่อนข้างเงียบนิดนึงนะคะเขาค่อนข้างเงียบหรือว่าปลีกวิเวกนะคะหรือต้องการคิดทบทวนอะไรบางอย่าง นะคะเกี่ยวกับชีวิตของเขานะคะไม่ว่าจะเป็นการศึกษาอะไรเพิ่มเติมนะคะหรือว่าเรื่องการงานก็ตาม นะคะ ให้ระมัดระวังในเรื่องของการปาร์ตี้ด้วยนะคะอาจจะเป็นตัวเขาหรือตัวคุณนะการปาร์ตี้เยอะเกินไปเนี่ย นะคะ หรือตัวเลือกอย่างที่บอกว่าเป็นคนเก่าหรือเปล่านะคะหรือตัวเลือกที่เข้ามาเนี่ย นะคะอาจจะสร้างความวุ่นวายในความสัมพันธ์ให้นิดหน่อยนะคะมีปากเสียงกันนะคะมีความไม่เข้าใจกันต่างๆเนาะแล้วก็ มีเรื่องทะเลาะกันนั่นแหละอาจจะด้วยเรื่องมือที่3แต่ว่านะคะ มันก็ยังดีอยู่เพราะมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะคะถ้าคุณ นะคะคุยกันด้วยความ คุยกันแบบใจเย็นๆนะคะอีกอย่างหนึ่งนะคะเขาไม่ชอบในเรื่องของอะไรที่มันไม่ถูกต้องนะคะเขาต้องการความถูกต้อง ศีลธรรมจรรยาบรรณต่างๆฉะนั้นแล้ว ถ้ามันมีเรื่องของมือที่3เข้ามานะคะ มันก็ค่อนข้างอ่อนไหวสำหรับจิตใจของเขาด้วยเช่นกันนะคะ หรือคุณนะคะสองคนเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ไปเดินทางนะคะไปเฉลิมฉลองหรือ ท่องเที่ยวด้วยกันใช้เวลาด้วยกันกับเขานะคะไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศก็ตามนะคะ เป็นเรื่องที่ดีหรือบางคนนะคะที่เป็นคนโสดนะคะก็มีโอกาสนะคะที่คนเก่าเนี่ยค่ะ คนเก่านะคะ คนเก่า นะคะ จะวนกลับมานะคะขอโอกาสจากคุณอีกครั้งหนึ่งจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นเพราะตัวเขาเองเนี่ยก็ยังคงคิดถึงอดีตที่ผ่านมานะคะและก็ยังมีบุญ สนับสนุนต่อกันอยู่ยังมีบุญยังมี สิ่งที่ดีที่มันคล้องกันอยู่นั่นเองนะคะหรือเป็นไปได้ก็เป็นในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่นำพานะคะให้กลับมา อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าจะเป็นรักใหม่ก็ได้เช่นกันซึ่งเป็นชาวต่างชาตินะคะซึ่งแต่ละคน มันเป็นดวงโดยรวมอะเนาะมันก็ต้องพูด เจาะจงมากเกินไปไม่ได้นะคะเพราะว่ามันสามารถแปลได้หลายอย่างนั่นเองนะคะจากที่มองเนี่ย คนมีคู่ก็ระมัดระวังในเรื่องของบุคคลที่3หรือว่าตัวเลือกนะคะตัวเลือก จากฝั่งของคุณก็แล้วแต่เนี่ยมันก็จะสร้างบาดแผลในใจของเขานะคะสร้างความวุ่นวายหรือว่าปัญหาในความสัมพันธ์นั่นเองแต่ถ้าเป็นคนโสดนะคะ คนโสดเนี่ย ไม่รู้ชะนีที่ไหนข้างนอกนะคะส่งเสียงเข้ามา <laughs> ก็ คนโสดนะคะ คนโสดเนี่ยก็มีโอกาสที่จะได้เจอรักใหม่ แต่ว่ามันเป็นในรักของเรื่องของตัวเลือกนะคะ มันจะมีเข้ามามากกว่า1คนนะคะ คนหนึ่งอาจจะเป็นคนใหม่ หรือคนหนึ่งก็เป็นคนเก่านะคะ ที่จะวนกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่ง ค่อนข้างชัดเหมือนกันนะ ทั้งไพ่ The Magician ที่ขึ้นในฝั่งของคุณนะคะ ไพ่ The Hermit นะคะ Ace of Cups แล้วก็ Wheel of Fortune เนาะ ซึ่งเป็นชาวต่างชาติก็ค่อนข้างชัดนะคะ โอเค ไพ่สรุป 3 ใบนะคะ ไพ่ Death Ace of Pen Knight of Pentacles นะคะ 2 เหรียญ อะไรที่เคยจบไปแล้วนะคะ อะไรที่เคยจบไปแล้วด้วยไพ่ Death จบ แต่ก็มันเหมือนเป็นการ ข้ามวันใหม่ มันเป็นในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงนะคะ อะไรที่เคยจบไปแล้วก็มีโอกาสที่จะได้กลับมานะคะ ได้กลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ความรักที่จบไปเนี่ยมันจะได้หวนคืนกลับมา แต่ตัวคุณเองจะลังเลใจ ที่จะ รับมันนะคะ คุณไม่แน่ใจค่ะ ว่าคุณจะเลือกคนนี้ที่เคย ทำให้คุณเสียใจที่เคยจบความสัมพันธ์เนี่ยค่ะ คุณไม่แน่ใจว่าคุณจะกลับไปดีไหม เพราะว่าบางคนในที่นี้อย่างที่บอกว่า มีคนใหม่หรือมีคนปัจจุบันไปแล้ว ฉะนั้นมันก็เลยทำให้เป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนักใจนิดนึงว่าคุณจะกลับไปหาเขาดีหรือไม่นะคะ แต่ว่าชัดเจนในเรื่องของคนเก่า นะคะ ที่จบไปเขาจะกลับมายืดความรักนะคะ ความมั่นคง ความรู้สึกที่ดีให้กับคุณอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วล่ะค่ะว่าคุณจะลังเลใจเลือกที่จะรับมันหรือไม่นะคะ โอเค คลิปก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ